I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ดาซี่กันนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หายหน้าหายตาจากเกม RoV ไปนานมากๆ ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นเลยนะครับผม แต่เกมนี้ที่ผมได้หยิบมาเล่นเนี่ย เพราะว่ามันเคาน์เตอร์ Ilumia ได้ แล้วก็เคาน์เตอร์ ulti ของแม็กได้นะครับผม ทำไมถึงเคาน์เตอร์ได้นะครับผม เพราะว่า skill หนึ่งของดาซี่เนี่ย เวลากดเนี่ยมันจะต้านสถานะนะครับผม แล้วก็โดน damage เบาลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราโดนแม็กชนเนี่ยเราจะจะไม่โดนจะไม่ติด stun อะว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็จะไม่โดน skill หนึ่งของ Ilumia ขัด หรือว่า skill สอง Ilumia ulti Ilumia อะไรเงี้ยจะไม่โดนเลยนะครับผมจะกัน ซี ซี ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ ulti ของดาซี่นะครับผมแล้วก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายเลยนะ ป้อมเนี่ยจะไม่ตีดาซี่ด้วยนะครับผมจังหวะนี้เดินลงมา gank มาริมหน่อยแล้วกันนะครับผมเหมือนเขาจะไม่เดินมาโดนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับยิง auto attack เก็บ kill ไปนะครับผม เสียงผมเนี่ยมันอาจจะอื้อๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผมเป็นภูมิแพ้นะ มันก็เลยแบบแน่นจมูกนะครับผม อยู่ในที่อากาศเย็นเยอะๆเงี้ย <laughs> มันก็จะแน่นจมูกนะครับ ถ้าเกิดมันเสียอรรถรสหรืออะไรเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค แต่เกมนี้ผมจะพยายามอธิบายการเล่นให้มันดีที่สุดนะครับผม โอเค แล้วก็มาดูด creep ป่าได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการหาเวลสี่เร็วเนาะ เพราะว่าป่าเนี่ยเขาก็มาแท็กกลางเราแล้วนะครับผม แล้วก็ดูดป่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill ของดาซี่กันคร่าวๆแล้วกัน skill หนึ่งเนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วนะครับผม passive ของดาซี่เนี่ยทุกคนจะเห็นหลอดแดงๆข้างล่างไหม ถ้าเกิดเราเก็บเต็มเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองของเราเนี่ยมันจะอัปเกรดนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วตอนฉีดเนี่ยจะได้เลือดคืนมาด้วยนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยวงมันจะกว้างขึ้นนะครับผมแค่นี้เลยนะครับ ดักครับหนึ่ง combo ตายเรียบร้อยครับผม combo ดาซี่ก็ง่ายๆนะครับจับก่อนนะครับผมจับประมาณ ศูนย์จุดห้า วิวาง skill สอง นะครับผมแล้วก็กระโดดเข้าไปกด skill หนึ่งยิงอะไรแบบนั้นนะ mana ใช้โคตรเปลืองนะสำหรับตัวของดาซี่นะครับ แล้วผมก็มีอีกหนึ่ง trick นะครับที่เราจะสามารถใช้ skill สองได้สองรอบนะครับผมโดยการที่เรากด skill สองไปก่อนอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้ทำ combo ใส่ Ilumia ผมกดสองไปก่อนแล้วก็ค่อยกด ulti นะครับ พอเรากด ulti ไปเนี่ย skill สองของเราเนี่ยมันจะ reset โดยอัตโนมัตินะเท่ากับว่าใช้ skill สองได้สองรอบเลยนะครับผม แต่ต้องมือเร็วๆนะเออต้องต้องคิดว่า skill จะโดนด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนเราเจ๊งกระบงนะครับผม <laughs> แบบได้มังกรเสร็จแล้วแบบ บวกต่อมาเลยเจ๊งนะ เดี๋ยวเราดัก carry สักนิดหนึ่งนะครับเผื่อแบบจะมี carry เดินมาฟาร์มนะ แต่เหมือนจะเป็นแม็กมานะครับผม โอเคโอ้โหเขาไม่เดินด้วยวะ นึกว่าเขาจะเดินแบบไอ้นี่นะ น่าจะไม่ตายนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มี ulti เนาะ โอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกันนะครับเลือดแบบไม่ค่อยมีนะ เอาแม็กมันกดตาล็อกว่ะทุกคน โอเค warp ได้แหละ เคลียร์กลางแล้วเดินล่างก็ได้นะแบบเดินไปเล่นกับมีน่าหรือว่าจะดัก Ilumia จากข้างบนก็ได้นะ ลิงน่าจะฟาร์มป่าอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองแย่งดูนะ จับโดนนะครับผม ยิงโอ้โหไม่ตายโอ้แล้ว Ilumia ซ้อนว่ะทุกคน โอ้ my god ฟิกก็ไม่รอดเลยจังหวะนี้ โอเค โอ้โหยังไม่รอด <laughs> โอเคเคลียร์กลางก่อนครับเมื่อกี้นี้ถือว่าเราไปแบบพลาด ตายแบบเอ๋ออยู่นะเฮ้ยผมจับได้นะ เรียบร้อยครับ combo ปั้งปั้งโอเคเก็บ kill อุ๊ยกด skill หนึ่งวิ่งออกมาครับ เห็นป่ะ skill หนึ่งเราเนี่ยคือไม่โดน stun ไม่โดนอะไรนะ วิ่งยาวๆครับผม อุ๊ยเขาม็อกเอ่อเขาล็อกผมนะผมกดหนึ่งได้นะครับ เห็นป่ะชิล ชิลเรียบร้อยสวย โดนแบบ stun ไม่เป็นไรนะแบบโดนชนแล้วไม่สะเทือน เพราะว่าเรามี skill หนึ่งยังไงล่ะ เคลียร์ wave นี้ก่อนแล้วกันผมคิดว่าผมน่าจะปลอดภัยนะ น่าจะรอดนะครับ ใช่ไหม รอดแหละโอเค ถ้ามีหน้ารวบได้ตรงนี้ก็ได้อยู่นะเพื่อน ผมไม่อยากเอาเลยว่ะแม็กอะ มันไม่ตายนะ ถ้าได้เป็น Ilumia นี่คือผมใส่สุดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นเป็นอโพคาลิปต่อเลยแล้วกันนะครับอุ้ยกดแหวนใส่ได้ว่ะแต่ลิงมันอยู่บนอะดิเพื่อน ดักบูเหรอหรือว่ายังไง ดักได้อยู่นะโอ้โหไม่ได้ละ โดนเปิดไตนะครับผมไอ้แม็กไม่ ulti นะ เรียบร้อยเลย แล้วมันเข้าไปฆ่ามูลาดด้วย อุ้ยมูลาดจุกว่ะดูคือเราดูอย่าง minimap นะครับผม แล้วมูลาดฆ่าได้ด้วยนะ <laughs> ประเด็น โอเค แต่ wave กลางเราก็ได้นะครับ ปิ้ว จับไม่ทัน ถ้าจับทันผมว่าตายนะ เพราะว่าเพื่อนผมเดินตามกันมาเต็มเลย ได้ลิงไหม วิเจอ เจอ ปั๊บ เรียบร้อย mark เสร็จแล้ว แล้วก็ตึ้ม ชิล เก็บ kill แบบชิลชิล คือถ้าเลือดแบบไม่เต็มหลอดแล้ว mark ได้นี่คือตายแน่นอนนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าเลือดเต็มอ่ะก็ตายนะ เพราะว่า combo ผมมันค่อนข้างแรงเลยนะตอนเนี้ย ดูดิ skill สองที่แบบ damage สองพันน่ะสองพันกว่าสองพันเกือบสองพันห้าเลยนะครับ damage ค่อนข้างเวอร์เลย เราก็กด skill หนึ่งไปนะ กด skill หนึ่งกับเด้งเลือดนะครับผม เดินมาจิ้ว วางดักหน้า ปุ้ง เจ็บเอาไปพันห้า จิ้ว เรียบร้อย ได้ kill ครับ skill เราแรงนะ แทงก็ยืนไม่ไหวนะครับผม นี่ยิงไม่ถึง อุ้ย ลิง ลิงเข้าเพื่อนเราอะทุกคน เรามาแล้วเพื่อน ตีกับ stack ครับ แล้วก็ปิ้วหนึ่งที แล้วก็ปิ้วจับ อื้อหือ มันโดดว่ะทุกคน ถ้าไม่โดดคือตุย แวน เรารออยู่ ปิ้ว โคตรแรง คือตายไปเลย อุ้ย งานเข้าแล้ว ล็อกผมปะเนี่ย ล็อกแวนว่ะทุกคน แวนโดนล็อก เราวางรอเลย ไม่มาวะ <laughs> นึกว่าจะมาโถ อุ้ย ตูมพันแปด อย่างแรง เวเลสเข้าอ่ะ ได้ไหมเพื่อน ปิ้ว ลิงเข้ามานะ โอเค โอ้โห เหยียบล่วงไปเลยนะครับผม วางดัก ปุ้ง เจ็บ ห้ามตีจับได้เมื่อกี้นี้คือ น่าจะตุย ขอบูได้ป่ะล่ะเพื่อน เราอยากแบบ skill บ่อยๆ พิ้วๆอ่ะ โอเคครับ สวย เล่นได้นะ เล่นได้นะ จะยิงอีกรอบนึงข้างใน มันถึกมากเลยนะ ยิง skill หนึ่งแบบ แค่แปดร้อยเอง อย่างว่าแท้งนะครับผม อุ้ย เรามาแล้วเพื่อน โอเค รอดอยู่ ตายไหม ลองดู damage หน่อย โอ้โห เกือบตายนั่นน่ะ <laughs> ถ้าเกิดมี ulti คือตายแน่นอนน่ะ โคตรแรงตอนนี้ ขอได้ไหม ขอได้ไหม โอเค สวย ยิบ ปิ้ว สองพันหกนะ เมื่อกี้นี้ ปิ้ว อุ้ย เจ็บ นี่อ่ะ กด skill แล้วหลบ โดนแทงอะเดตัวมันใหญ่ดิ อุ๊ย เรียบร้อย ผมน่าจะไม่รอด flicker โยกไปตรงนี้ โอเค ได้ damage มาเยอะอยู่ แต่ว่า แม็กมันน่าจะเอาผมแล้วล่ะ โอเค ไม่รอด เวเลสเก็บได้ไหมเพื่อน สวย โอเค เราขอ blue เลยแล้วกันเพื่อน เรา จำเป็นต้องใช้ mana อย่างมหาศาล เวเลสนี่มันไม่ใช้ mana แล้วนะครับ แต่ว่าใช้ cooldown นะครับ แต่ผมเห็นเขาไม่มาเอาสักทีนะ ผมก็เลยแบบขโมยเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยววิธีเล่นก็ประมาณนี้ครับเนี่ย กด skill หนึ่งเข้าไปไล่ยิง อย่างเงี้ยเจ็บละ อุ้ยสะบัดอย่างนาน เจอหน้าก็แบบ skill หนึ่งเข้าไปยิง skill หนึ่งเข้าไปยิง skill สองมาเคลียร์ creep อยู่ห่างๆดูดิ damage สามพันเงี้ย <laughs> damage แรงมากเลยนะครับ โป้ง หูย แต่ละลูกเจ็บทุกลูก บอกเลย อุ้ย โอเค กดหนึ่งหลบทันนะครับผม เห็นปะเราจะโดน ulti เบาลงนะ แบบ damage แค่พันเดียวเอง มันเป็นตัวที่แก้ Ilumia ได้แบบนี้นะครับผม กด skill หนึ่งแล้วมันถึก มันอึด ต้านสถานะด้วยนะครับ วิ่งเร็วด้วยนะครับ ของโคตรดี เราก็ยิง creep ไปครับ เราเก็บ stack นะ ลิงมานะครับผม ผมน่าจะเอาลิงได้นะ ถ้าเกิดจับได้ เฮ้ย โอเค กดหนึ่งหลบไปดิครับผม จับไป อุ้ยลิงมา จุกไป โอเค คือตอนที่เรากด skill หนึ่งอ่ะ คือมันจะไม่ตกเป็นเป้าไง ลิงมันเลยทุบผมไม่ได้นะครับ กลับก่อนแล้วกันจังหวะนี้ เฮ้ย แต่เหมือนว่า ลิงมันจะมาตี creep ปะ มา มา มันมาจริง ตูม โดนเซอร์ไพรส์ไปนะ ไอ้หนุ่ม <laughs> เอ้า <laughs> เพื่อนเราเอา dark ว่ะทุกคน ช่วยกันหน่อย คนละไม้คนละมือ โอ้โห กด skill หนึ่งไม่ทัน พันหก โอ้โห โดนแม็กล็อกปะเนี่ย ไอ้แม็กจะเกิดแล้วด้วยดิ เรียบ ผมว่าไม่รอด ใครล่ะ เป็นแวนยังไงล่ะ รอช่วยเลยครับผม เดี๋ยววิ่งใกล้กันเพื่อน ไอ้ไหน ไปไหน จับได้แล้ว ไอ้ไหน เรียบร้อย ย่ำไป ดาซี่เนี่ยมันเคยเป็นตัวที่โกงมากๆใน patch หนึ่งเลยนะ แต่ว่า จี เอ็ม เขาได้ทำการ nerf ตัวไปนะครับผม ให้แบบเมื่อก่อนอ่ะ ulti ของดาซี่เนี่ยมันจะกระโดดไปไหนก็ได้ แบบไม่ต้องมี creep ก็สามารถกระโดดได้ นะครับ มันเลยแบบเป็นกึ่งกึ่ง mage assassin อ่ะ แต่ตอนนี้คือต้องมี creep หรือว่าต้องมีฮีโร่ถึงจะกระโดด ulti ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ulti ของมันเนี่ยถ้าเกิดจับได้เนี่ย มันจะกระโดดเข้าไปเหยียบได้อีกหนึ่งทีเพื่อเติม damage นะครับผม แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้แบบกระโดดเข้าไปยิงกระโดดเข้าไปยิงอะ <laughs> แบบมี stack ใช่ไหมกระโดดเข้าไปยิงสองทีตายอะไรประมาณนั้นอะ เพราะว่าดาซี่ตัวมันค่อนข้างเวอร์นะ damage บวกกันอยู่ข้างบนว่ะทุกคน มูหลาดก็เล่นอยู่ตรงกลาง แต่ว่าแม็กล็อกไปแล้วนะ แต่เป็นล็อกศพนะครับผม รอดักตรงนี้ได้นะ เผื่อแบบจะมีคนเดินมาสักหนึ่งคนหรือเปล่า โอเค เอาบูเลยแล้วกัน ขอนะแวน ให้ใช่ไหม โอเค ทำตัวน่ารักมาก ตอนนี้สกอร์ก็สิบสามสามเลยนะครับผม assist น้อยมากนะ แต่ค่าเยอะนะครับ คือตอนนี้เกมเรานำนะ แต่แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ป้อมนอกยังออกไม่หมดเลยนะครับ วิ นี่ไง จึ๊บ เรียบร้อยไม่รอด โป้ง <laughs> กลับมาตายนะครับผม ยังเจ็บอยู่ ผมโดนล็อกแน่เลยว่ะ ปั๊มเลือดก่อน นั่นไง skill หนึ่งมีนะ กดรับไปเลย อุ้ย กดไม่ทันด้วย cooldown มันมาช้าไปหน่อย ตาย โดนเผาตายอีก ไม่นะเพื่อน เราจะแตกพ่ายตรงนี้ ไม่ได้ เวเลส เอาด้วยครับผม เวเลสใส่สุด และปาดไม่ได้ ดูดเลือดคืนมาหน่อย และรอดไหม เหมือนจะรอด ไม่รอดแล้วหอกมาเรียบร้อยครับผม แล้วแวน stun โอเค ได้อยู่ เขาตี dark กันอยู่ปะโอเค ไม่ได้ตีนะ ผมจะตี blue เลยแล้วกัน <laughs> หยิบ blue เวเลสมาใช้รัวๆ ต้องการแบบ skill เร็วๆนะครับผม เพราะว่าตัวเราถ้าเกิดมัน skill รัวๆมันมันก็ป่วนนะใน fight อะเพราะว่ามันแรงไงโหยมันมารับว่ะ ไป แม็ก โอเค โดดหลบหนึ่งที แล้วยิง อ้าวลิงมา ไม่รอดทุกคนจังหวะนี้ โอเค ตุย ลิง ทุบไปตัวนี้ต่อ เรียบร้อย ผมมี flick นะ เอาได้นะ เจอละ ปึ๊บ เรียบ ตูม <laughs> เก็บ kill แบบฟินๆ ตอนนี้คือ skill แรงมากนะครับ เพื่อนเราแบบไปเอา dark มาด้วยดิทุกคน <laughs> โคตรฟิน อุ๊ย ลิง ลิงนะ ลิงนะ ไอ้ลิงมันยังอยู่ อยู่ blue นะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นจาก minimap นะครับ แต่มีผมแค่คนเดียวดิ ผมจะออกไปกัน dark ก็ไม่ได้นะ ตายได้นะ น่าจะเสีย dark ฟรีว่ะทุกคน มาแล้วไง โผล่ปุ๊บโดนปั๊บ วิ่งหาเพื่อน จับไป กลับไป กลับไปโดน โยกไปหนึ่งที โอเค สวย โอ้โห ลิงมา ไม่รอดครับผม เพื่อนเรานัวกันอยู่ว่ะทุกคน ผมต้องรีบไป ฉันกำลังมา มาแล้วแล้วก็ mark หัวไปหนึ่งที เอ้าตายเลยเหรอ โอเค สวยอยู่ โอ้โห ลิงมาอีกอะโอ้ ผมตายเพราะลิงกี่รอบวะเนี่ย ไอ้แม็กมาล็อกอีกแล้วว่ะทุกคน เพื่อนเรากำลังจบบ้านว่ะ ผมต้องรีบไป ตอนนี้ ไม่งั้นจะไม่ทันการโอ้ เหยียบ ไม่ตาย โอ้ยลิง คือโดนทั้งวัน ผมจะตายเพราะลิงอีกไหมเนี่ย คือแปดแล้วนะ ต้องเอาลิงก่อนละ ไม่ไหวว่ะ ไอ้ลิงมันล้วงแต่ผมว่ะ ไม่เนี่ยยิงไปดิ วางดักด้วย จับเลยแล้วกัน ฆ่าเลยเพื่อน ผมไม่เข้าไปอะไอ้ลิงมันอยู่อะดิ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น ฮ่ามันล็อกผมว่ะ มาไหม ไม่มา หอกมาไม่โดน ขอยิงหน่อยไหมลิงอะ ลิงมันจ้องจะเอาอยู่นะเนี่ย อย่างเงี้ย มาแล้วไง มาแล้วกดแข็ง กดแข็ง รัวๆครับผม แล้วก็ skill โบม อุ้ยติดเคียว อุ้ย วางไป ตูม เรียบร้อย โอเค ผมว่าน่าจะชนะแล้ว เรามีห้าเขามีสองอะเดี๋ยวผมรีบเติมเลือดแล้วเดี๋ยวผมแบบวิ่งไป เกมนี้คือผมรวยจัดผมขายบูททิ้งแล้วออกตัวแข็งเลยนะ <laughs> แบบไม่ไหว จริงๆจะออกตัวแข็งมาก็ได้นะ แต่ผมแบบก็ต้องการการดูดเลือดด้วยอะ ถ้าไม่มีการดูดเลือดแบบมันก็เทรดสู้ไม่ไหวอยู่ดีนะ ต่อให้มีตัวแข็งอะ เพราะว่าพอเราแข็งเสร็จเขาก็ทุบเรานะครับผม มันก็ ดีคนละแบบนะสอง item นี้ แต่พอมีสองชิ้นก็คือ ผมรอดเลย <laughs> โอเคก็ จี จี ไปนะครับผมเกมนี้นะ ก็ ผมคิดว่าผมน่าจะ เอ็ม วี พี นะ แล้วก็ทำ damage ไปเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ ได้เป็นเหรียญเงิน mage มาด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี พี ไปนะ ทำ damage ไปทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ damage ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในช่วง late game ก็ โดนลิงมันจี้บ่อยนะครับเลยไม่ค่อยได้ทำ damage ใน teamfight เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับที่ชนะมาได้นะครับผมก็เป็นไงกันบ้างสำหรับตัวของดาร์ซี่นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่แก้ทาง Ilumia ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แก้ทางแม็กได้ด้วย เอาง่ายๆฝั่งนู้นเนี่ยไม่ว่าสกัดจะ ulti ก็ไม่โดนผมถ้าเกิดผมกด skill หนึ่งนะลิงกระโดดเข้ามาทุบผมเนี่ยก็ stun ผมไม่ได้หรือว่าหอกของ skill อ่าหอกจากสลิมเนี่ยก็ไม่โดนผมนะครับเรียกได้ว่าเราไม่โดนซีซีจากฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ comp นี้ไม่ใช่ดิดาฟเนี่ยดาร์ซี่มันก็เลยค่อนข้างเก่งนะครับผมแบบจับคิวจับคิวได้รัวๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอคลิปนี้ให้สามร้อยไลค์แล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยมีระบบสมาชิกแล้วนะครับผมก็ไปสมัครกันได้นะครับเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ